สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูนะครับว่านะครับรถหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมที่ผมใช้นะครับ นะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับนี่รถที่ผมใช้เลยนะครับเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ เอส เอช นะครับหนึ่งร้อยสามสิบว่า จะขุดนะครับความลึกได้เท่าไหร่นะครับมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะ พา ไปชมนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะพาน้องเป้นะครับน้องเป้รถขุดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อใน YouTube ก็เป็นน้องเป้รถขุดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า บางคนบางท่านว่ารถเล็กอาจจะขุดลึกไม่ได้นะครับแต่ ต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าการ รถเล็กรถใหญ่ก็อาจจะอยู่ที่เทคนิคนะครับ ความลึกอาจจะ มีวิธีการขุดนะครับก็ ผมจะมาให้ชมนะครับผมจะวัดระดับความลึกให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สำหรับ บ่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวยังไม่รู้ความลึกนะครับ ยังไม่รู้ความลึกเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับนี่ ผมจะขึงเชือกนะครับระหว่าง ด้านนี้นะครับนี่คือพื้นดินเดิมนะครับนี่ เป็นรากยูคานะครับนี่พื้น เป็นพื้นดินเดิมนะครับ แล้วก็ขึงเชือก ผ่ากลางเลยนะครับเพื่อเป็นการอธิบายให้ เข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับนี่ นี่นะครับไปด้านโน้นก็เป็นพื้นดินเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ มีตัววัดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้มอง เห็นชัดๆเลยนะครับถ้าเป็นการสเวย์อาจจะ อธิบายยากเข้าใจยากนะครับเอาแบบนี้เลยที่เข้าใจง่ายๆดีนะครับ นี่ผมจะ เป็นต้นยูคานะครับลำยูคานะครับ แล้วก็มาทำการวัดนะครับนี่ เลขศูนย์นะครับเริ่มที่เลขศูนย์นะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวให้น้องเป๋ดึง น้องเป๋ดึงตลับเม็ดดูว่า ลำ ต้นยูคานี้มันกี่เม็ดนะครับนี่ ระดับนี้นะครับหนึ่งเม็ดนะครับ หนึ่งเม็ด ที่ผมมัดสีแดงไว้นะครับ สองเม็ดนะครับ สามเม็ด สี่เมตรนะครับ ห้าเมตรนี่นะครับ หกเมตร เจ็ดเมตร แปดเมตร นะครับ แปดเมตร แปดสิบห้านะครับอยู่ที่ ปลาย ยอดยูคานะครับนี่ นะครับแปดเนาะ
นั่นแหละ
นะครับ
แปดเมตรแปดสิบห้า
แปดเมตรแปดสิบห้านะครับ เดี๋ยวจะ ไป ปักดูระหว่าง พื้นชั้นใต้นะครับ ลงไปนะครับเดี๋ยวจะเอา ยูคานี่นะครับไปไปตั้งดูนะครับว่า มันถึงเชือกที่เราขึงไว้หรือเปล่า นะครับหรือว่ามันเกินหรือว่ามันไม่ถึงนะครับ เราก็จะได้รู้เลยว่าความลึก บ่อที่เราขุดลงไปนะครับว่า ลึกกี่เมตรนะครับ สำหรับบ่อตรงนี้นะครับต้องอธิบายให้ เข้าใจก่อนว่าเป็นแม่บ่อนะครับที่เราจะทำไว้เพื่อเก็บกักน้ำนะครับ เป็นแม่บ่อหรือว่าจะทำธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองนะครับ ไปดูความลึกกันนะครับว่ารถของเราสามารถที่จะขุดลึกได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับเดี๋ยวจะให้น้องเป๋ไปวัดความลึกดูว่า มันลึกอยู่ที่กี่เมตรนะครับ ลงไปแล้วนะครับ
น่าจะจ้องเซ่
เราทำการวัดก่อนที่ เราจะเจาะธนาคารน้ำนะครับว่าความลึก เท่าไหร่ที่เรา
จองเซ่ทุกคน
ที่เราจะขุดลงไปอีกนะครับ
นี่ทำอะไรนี้
ความลึก
น่ะเต้วะ
ฮะ ไปอีก ไม่ถึง
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
นี่เชือกอีนี่ อะตรองตรองเอาไว้
นี่นะครับ ง่ายเลยนะครับนี่
หก
จากจุดก่อนที่เราจะเจาะนะครับ
หกเมตร
ธนาคารน้ำนะครับคือเราจะเอารถลงไปที่หนองเปนะครับแล้วก็ไปทำการเจาะธนาคารน้ำนะครับ ความลึกตอนนี้นะครับอยู่ที่เชือกเส้น
ประมาณหกเมตรสิบเซน
หกเมตรสิบเซนได้นะครับ นี่นะครับ ความลึก นี่นี่นี่เชือกเส้นเล็กๆนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับเชือกสีแดงๆที่ผมมัดไว้นะครับตรงที่หกเมตรแล้วก็เกินไปอีกนะครับประมาณสิบเซน นะครับ สิบเซนหรือสิบห้าเซนประมาณนี้นะครับเป็นหกเมตรนะครับสำหรับความลึกที่เราขุดลง ที่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการเจาะสะดือน้ำลงไปอีกนะครับท่าน ก็นี่แหละครับ ให้ เอ่อมัน จะเข้าใจง่ายเนาะ เข้าใจเข้าใจง่ายว่า เอ่อน้องเป๊มามาเอาขึ้นมามามาวัดฝั่งนี้ดูว่าระดับ ระดับจากพื้น ดินเหนียวขึ้นไป มันอยู่ที่ระหว่างกี่เมตร ขึ้นได้หรือเปล่าวะเนี่ย
มันมืดแล้วเนาะ
อ่า ก็จะให้ท่านผู้ชมได้เก็บข้อมูลเนาะในการที่จะขุดสระ ขุดอะไรนะครับ ที่เราทำการขุดตรงนี้ให้มันลึกลงเพราะว่าต้องการเก็บน้ำนะครับชั้น ชั้นล่างนี้คือเป็นชั้นดินเหนียวนะครับตัวนี้คือจะเป็นการเก็บน้ำได้ดีกว่า ชั้น ดินเหนียว ชั้นบนนะครับ เหนียวนี้คือเป็นเหนียวที่ซับน้ำนะครับ นี่ จะดูดน้ำนะครับ จนกว่า จะอิ่มตัวนะครับดูดบริเวณกว้างรอบ บ่อไปก็ประมาณสิบเมตรน่าจะ ให้ความชื้น ต้องดินนี้อิ่มตัวนะครับถึงจะเก็บน้ำได้นะครับแต่ถ้าสำหรับดินเหนียว
เลยกินอ่อน
ไม่ต้องให้อิ่มตัวนะครับคือจะเก็บน้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเป๋ทำการวัดดูจากพื้นบนนะครับพื้นดินเดิมนะครับ
ดินดีมากเลย
จากพื้นดินเดิม ดูนะครับจากพื้นดินเดิมลงมา ถ้ามองไปเอียงเอียงอย่างเงี้ยดูเหมือนเหมือนลึกมากนะครับเราต้องวัดเอ่อ แบบนี้เลยจะแบบ มันจะดูง่ายเข้าใจง่าย ดีกว่าการไปวัดตลับเม็ดมันเอียงมันอะไรนี่เราจะ คือเหมือนตรงเลย อยู่ที่ กี่เม็ดหนึ่ง สอง สาม สามเมตรห้าสิบครับท่านเอ่อไปที่เชือกนี่ เชือกที่คนยืนอยู่นี่แหละ
ขับนอนติ๊กที่ตัว
เออนี่นี่มันตรงกลางเอ่อเชือกแดงที่ผม นั่นอยู่พอดีนะครับ
ประมาณ
สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบนะครับถ้า ที่เราขุดทั่วไปนะครับก็จะลึกได้ประมาณนี้นะครับที่เป็นสระโครงการหรือเป็นสระอะไรนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ สามเมตรนี่ยังเก็บน้ำไม่อยู่ครับเพราะว่า หน้าฝนอาจจะอยู่เพราะว่าฝนตกมาทุกวันแล้วก็ความชื้นมันมัน มันมันชื้นไปทั่วเนาะมันก็ยังอยู่คงอยู่สำหรับหน้าฝนนะครับแต่ถ้าหน้าแล้งเมื่อไรนะครับก็ แห้งหมดนะครับนี่แหละคือเราต้อง
โอ้ไป
เอ่อเข้าใจว่าการที่ ลำดับชั้นของของดินที่ทำให้น้ำมันมันมันแห้งนะครับก็ ก็คือดิน ตัวนี้แหละครับที่ทำให้มันแห้งนะครับแล้วก็ปะทะกับแดดที่ร้อนด้วยก็ทำให้ น้ำมันก็ยิ่งแห้งลงนะครับนี่แหละครับ ที่เราต้องการอธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับที่ จะเอาไป ทำการขุดของตัวเองนะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรหรือแล้วแต่นะครับก็ได้ดูเป็นแนวทางนะครับอืมนี่นะครับ ที่ บริเวณ ชั้นชั้นล่างนี้นะครับจะเป็นการเก็บกักน้ำได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวลักษณะนะครับสี เหลืองนี่นะครับ นี่นะครับ ที่เราได้ขุดลงไปนะครับเพื่อที่จะไปเก็บกักน้ำ ในหน้าแล้งนะครับ บางพื้นที่บางทีก็ขุดลงมาแค่สามเมตรห้าสิบน้ำก็ออกแล้ว ออกแต่ว่ามันจะขึ้น ไม่มากนะครับขึ้นจากพื้นบ่อนี่ครับนี่จากที่เรายืนขึ้นมาประมาณ อย่างมากก็สองเมตรเนาะโอ้ยเมตรห้าสิบอะไรประมาณนี้ครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขุดไปลึกอีกนะครับน้ำที่ ช่วงที่น้ำออกอยู่ระดับพื้นที่เรายืนอยู่นะครับมันจะไหลลงไปเก็บในบ่อนี้นะครับมันก็ยิ่งได้เพิ่ม เยอะขึ้นประมาณเพิ่มเนาะ นั่นแหละคือตัวที่เก็บน้ำนี่ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยนะครับการที่เราขุดรู้แล้วว่า น้ำมันออกมาใน บางพื้นที่มันจะออกมาเลยนะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบหรือสามเมตรห้าสิบนะครับ แต่ว่าการเก็บน้ำอาจจะไม่อยู่นะครับนี่ต้อง ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เก็บน้ำได้ดีแน่นอนนะครับที่เราขุดลงไปเท่ากับ นะครับดู เท่ากับ two in one นะครับ two in one คือเท่ากับเราขุดสระ สองลูกในบ่อเดียวกันนะครับ เอ่อ บ่อข้างล่างไว้เก็บน้ำที่ไหลลงจากเอ่อ ชั้นบนชั้นบนที่น้ำมันซับนะครับหรือน้ำมันออกนะครับสำหรับ เอ่อพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็มันก็ต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูเป็น แนวทางไปเอาไป ประยุกต์ใช้ในการ ที่เราขุดบ่อของตัวเองครับสังเกตดูได้เลยว่าถ้าเราขุดแค่สามเมตรห้าสิบนะครับน้ำอาจจะ เก็บไม่ได้ ช่วงหน้าแล้งนะครับอาจจะ เหลือน้อยนะครับ แล้วแต่บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็สูบสูบใช้แล้วก็หมดเลย แต่ที่ตรงนี้นะครับอาจจะ เราสูบ ใช้หมดเฉพาะ หมดหมดเฉพาะชั้นบนนะครับเออหมดเฉพาะชั้นบนแต่ชั้นล่างยังไงก็ยังอยู่นะครับยังเหลืออยู่นะครับ เพราะที่ตรงนี้เราจะทำการเจาะธนาคารน้ำใต้ดินคือ เอ่อได้ช่วยเติมน้ำลงไปอีกอย่างนะครับถ้าเจาะถึงธนาคารน้ำใต้ดินปุ๊บน้ำก็จะ มีการออกมานะครับ เหมือนบ่อที่ผมเจาะด้านโน้นนะครับก็ออกมาเนาะ น้องเป๋ ที่เราเจาะนี่แหละครับคือคือเราต้อง เอ่อ เอามานำเสนอให้ ท่านผู้ชมได้ ได้รับ รู้ว่าการที่เราได้ใช้ประสบการณ์การขุดของตัวเองขับรถเองอะไรเองเราก็เก็บข้อมูลมาซึ่ง มา ได้นำเสนอให้ เอ่อ เอฟ ซี หรือว่าทุกคนทุกท่านได้ทราบว่าลักษณะการขุดบ่อให้เก็บน้ำอยู่คือ เอ่อยังไงนะครับ เพราะว่าเราเอาประสบการณ์ที่เราทำเองนะครับไม่ไม่ได้ไปเอาข้อมูลจากที่ไหนมานะครับ นี่แหละครับคือประสบการณ์เราเก็บข้อมูลมาไม่ใช่ขุดขุดแค่การขุดให้ให้แต่ว่ามันมันเสร็จนะครับเราก็ต้องเก็บข้อมูลด้วยนะครับในการ ศึกษาที่เราจะทำโคกหนองนาให้ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับ
ให้ใช้ได้จริง
ลูกค้านะครับน้องเป๋บอกว่าให้ใช้งานได้จริง เอาโอเคไป ไอ้นี้ไว้อย่างนี้แหละไม่มือไม่ถึงหรอกหรือยังไง เดี๋ยวเอารถลงไปข้างล่างเนี่ย ทำทางลงอีก ก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเอารถลงมาด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าการที่รถเล็กนะครับรถเล็กร้อยสามสิบนะครับขุดอยู่ความลึกนะครับนี่ยัง ยังลงได้อีกนะครับ <laughs> ครับก็บางคนไม่เข้าใจว่ารถเล็กอาจจะขุดไม่ได้ลึกนะครับก็ ดูที่ผมทำให้ดูแล้วนะครับให้เห็นแล้วว่า อยู่ที่ เทคนิค และความสามารถนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ามือยาวจะขุดลึกได้อย่างเดียวนะครับ <laughs> รถ
คนเล็กก็ขุดได้
รถเล็กก็ขุดได้มือสั้นก็ขุดได้แต่ ต้องใช้เทคนิค <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ต้องขอ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นแนวทางในการเอาไปปฏิบัติของท่านนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ของท่านเองต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ